สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูนกจะมาแนะนำโปรแกรมนำเสนอนะคะ Microsoft Word นักเรียนคุ้นเคยกันแล้วใช่ไหมอ่าวันนี้นะคะครูนกจะให้นักเรียนลองฝึกนะคะ สืบค้นจากอินเทอร์เน็ต แล้วเอาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตมาสร้างเอกสารนะคะ อืม คราวนี้อยากทำกันแล้วใช่ไหมคะ วันนี้ครูนกได้ไปสืบค้นมาแล้วนะคะ เอาข้อมูลไปวาง เอาไปฝากวางที่เว็บครูนกแล้วนะคะ นักเรียนก็สามารถที่จะเข้าครูนกสอนคอมนะคะ แล้วก็ไปคัดลอกข้อมูลมาวางได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถจะลิงก์ไปที่เว็บ ที่ครูกำหนดให้นะคะ แล้วก็เอารูปมาประกอบได้นะคะ แล้วนักเรียนก็มาฝึกกันออกแบบตกแต่งรูปภาพกันนะคะ ให้เป็นเอกสารเราสวยงามนะคะ เราลองไปทำกันเลยนะคะ
ก่อนอื่นนักเรียนมาที่ครูนกสอนคอมก่อนนะคะ ที่ Google พิมพ์ครูนกสอนคอมนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูตรงนี้ให้ดีนะ ใช่ครูนกสอนคอมหรือเปล่านะคะ เสร็จเรียบร้อยคลิกเข้าไปเลยค่ะ อ่า คลิกไปหน้าเว็บนะจำได้ไหม ของเราป สาม ใช่ไหมคะป สาม เทคโนโลยีวิทยาการคำนวณนะคะ คลิกเข้าไปเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนมาที่ข้อที่สี่นะคะ การนำเสนอข้อมูลด้วยซอฟต์แวร์นะคะ ตรงนี้นะคะ ข้อสี่ อ่ะคราวนี้นักเรียนเลื่อนลงมานะคะครูมีเนื้อหาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ จะให้นักเรียนออกแบบจัด รูปแบบให้ถูกต้องนะคะ นักเรียนสามารถคัดลอกข้อมูลของครูไปใช้ได้เลยนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะทำ Microsoft Word นักเรียนก็ต้องเปิด Microsoft Word ขึ้นมาก่อนใช่ไหมคะ อ่า นักเรียนอาจจะย่อโปรแกรมของครูลงไปก่อน เสร็จแล้วนักเรียนหาไอคอนที่มันเป็นรูปตัว W นะคะ Microsoft Word สองพันสิบ นะคะ เจอไหม หรือตัวนี้ก็ได้นะคะ อ่า เรียบร้อยแล้วดับเบิลคลิกเข้าไปเลยค่ะ เมื่อเราเปิดได้แล้วนะคะ นักเรียนก็คลิกที่อินเทอร์เน็ตขึ้นมาเหมือนเดิมนะคะ วิธีการคัดลอกนะคะ นักเรียนสามารถคัดลอกได้เลยนะคะ อ่า เราจะคัดลอกตั้งแต่ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่เก้านะคะ ครูจะไม่เอา หัวข้อไปนะคะ เพราะครูหัวข้อมันเป็นตัวลิงก์ นะกดซ้ายค้างไว้แล้วลากทับเลยนะคะ เอาแหล่งที่มามาด้วยนะคะ คลิกขวาเลือกคำว่าคัดลอกนะคะ แล้วนักเรียนก็มาที่ Microsoft Word นะคะ คลิกขวาเลือกคำว่าวางนะคะ มันก็จะมา เก้า ข้อเลยนะคะ เคอร์เซอร์อยู่ด้านหน้านะคะ Backspace กลับมาก่อน Enter ขึ้นบรรทัดใหม่นะคะ ให้มันลงมานะคะ เอาเคอร์เซอร์ไว้ข้างบนนะคะ ให้นักเรียนพิมพ์ข้อความหัวกระดาษเข้าไปเองนะคะ อ่า ชื่อว่า วิธีป้องกันตัวเองอย่างไรให้ห่างไกลโควิด คราวนี้นะคะเราก็จะออกแบบตกแต่งข้อความที่เป็นหัวกระดาษเราควรจะมี ขนาดใหญ่นิดนึงนะคะ วิธีการเปลี่ยนขนาดนะคะ นักเรียนสามารถกำหนดตรงนี้ก็ได้นะคะ จะเอาเท่าไหร่ก็ได้ สีแปดใหญ่ไปไหมตัวหนาด้วยนะคะ กำหนดสีได้นะคะ ลงมาสักเอาแค่ยี่สิบแปดก็พอนะคะกำลังดีกำลังดี คราวนี้เราสามารถที่จะเอารูปภาพมาประกอบได้ด้วยนะคะ วิธีการนำรูปมาประกอบทำอย่างไรนะคะ นักเรียนก็มาที่อินเทอร์เน็ตเหมือนเดิมนะคะ คลิกตรงคำว่าวิธีการป้องกันนะคะ มันจะลิงก์มาที่เว็บนี้นะคะ โรงพยาบาลจุฬารัตน์นะคะ เก้า Airport นักเรียนก็เลื่อนลงมานะคะ จะมีภาพหมดเลยนะคะ ทั้งหมด นักเรียนก็ลองเลือกดู นักเรียนต้องการอันไหนดี อันนี้ สมมุติเราเราจะเอารูปนี้นะคะ แล้วก็คลิกขวาเลือกคำว่า คัดลอกรูปภาพนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาที่ Microsoft Word ของเรานะคะ เอาเคอร์เซอร์มาไว้ด้านหลังโควิด สิบเก้า เนี่ยค่ะครูคลิกขวาเลือกเลือกตัวนี้นะคะ อีกวิธีหนึ่งคลิกตรงนี้เลยก็ได้นะคะ อ่า หรือนักเรียนคลิกตรงนี้ดีกว่าง่าย อ่า มันก็จะได้รูปแบบนี้เห็นไหมคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วรูปเรายังขยับไปไหนไม่ได้นะคะ มันเป็น เหมือนตัวอักษรตัวหนึ่งนะคะ เราต้องทำการเปลี่ยนแปลงมันนะคะ คลิกขวาที่รูปนะคะ มันจะมีการตัดข้อความตำแหน่งนี้นะคะ นักเรียนสังเกตมันจะเป็นรูปสุนัขสีดำนะคะ อ่า เนี่ยมันจะมีให้เรากำหนดนะคะ แนวเดียวกับข้อความจัตุรัสล้อมรอบนะคะ อันนี้คือข้อความล้อมรอบหรือทำให้มันเป็นจัตุรัสนะคะ ตามนี้เลยล้อมรอบทะลุผ่าน อ่า บนและล่างข้างละข้างหลังข้อความข้างหน้าข้อความนะคะครูจะเลือกเป็นข้างหน้าข้อความก่อนนะคะ การตัดข้อความเลือกเป็นข้างหน้าข้อความมันก็จะทับข้อความไปเลยนะคะ สามารถขยับย้ายที่ได้นะคะและ เนี่ยย้ายที่อยู่ได้ละนะคะ เราอาจจะเอารูปอื่นๆมาด้วยก็ได้นะคะ เช่นล้างมือ นักเรียนก็คัดลอก แล้วนักเรียนก็มาที่ Microsoft Word นะคะ คลิกขวา วาง หรือนักเรียนวางตรงนี้ก็ได้อะเหมือนกันนะคะ คราวนี้รูปของนักเรียนก็ขยับไม่ได้อีกแล้ว มันเป็น ตัวอักษรตัวหนึ่งแล้วนะคะ ให้นักเรียนคลิกขวาเลือกคำคำว่าอะไรดีคะ อ่า การตัดข้อความเหมือนเดิมนะคะ เลือกเป็นข้างหน้าข้อความนะคะ แล้วก็สามารถจับขยับได้ละ นะคะ นักเรียนก็เอารูปมาประกอบได้นะคะ เป็นไงคะง่ายไหม นักเรียนก็ออกแบบไปนะคะ อ่า ทิชชู่ หากจามนะคะ ให้ใช้ทิชชู่ คัดลอกรูปภาพ อ่า วาง มันก็จะมานะคะ รูป มันจะซ้อนกันอยู่ เพราะว่าอัน อันที่เรากำหนดมา มันเป็นข้างหน้าข้อความใช่ไหมคะ อ่า มันก็จะด้านหน้าไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มาวางนะคะ รูปเราก็ตกแต่งได้ด้วยนะคะ วิธีการตกแต่งรูปนะคะ นักเรียนก็มาที่รูปแบบนะคะ มันจะมีกรอบให้เลือกนะคะ เนี่ยนักเรียนสามารถใส่กรอบมันได้หมดเลย เราเอารูปแบบไหนนะคะ มี อ่า พลิกได้อะไรได้นะคะ สมมติเราเอารูปนี้ก็ได้นะคะ มันจะได้ลักษณะแบบนี้ ย่อได้ขยายได้นะคะ ตรงมุมที่เป็นจุดจุดจุดสีขาวเก้าจุดนะคะ สามารถปรับขนาดได้ด้วยนะคะ อ่า เป็นไงคะ สนุกไหม ลองดูนะคะ ลองไปฝึกทำเล่นดูนะคะ นักเรียนจะแทรกกี่รูปก็ได้นะคะ เนี่ย แล้วนักเรียนก็จับมาวางนะคะ ข้างหน้าข้อความก็คือมันจะทับข้อความไปเลย เห็นไหมคะ แทรกรูปภาพนะคะ แต่อันนี้เราเอาจากอินเทอร์เน็ตมาวางทับได้เลยนะคะ อืม อ่ะ คราวนี้ เวลานักเรียนทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว นักเรียนมาที่แฟ้มเลือกคำว่าบันทึกเป็นนะคะ ไปที่ Data D นะคะ พิมพ์คำว่า โควิด ลบสาม แล้วก็ตามด้วยเลขห้องนะคะ สมมุติ สามหนึ่ง ก็ใส่ สามหนึ่ง ลบเลขที่นะคะ สมมุติเลขที่หนึ่งก็ใส่เลขที่หนึ่งเลยนะคะ ตรงนี้ไม่ยากนะ โควิด ลบสามหนึ่ง ลบหนึ่งเงี้ยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วกดบันทึกเลยค่ะ มันก็จะเก็บงานเรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้เวลาเราต้องการค้นหางานของเรานะคะ เราก็ไปที่ตำแหน่งนี้เลยค่ะ My Computer Data D นะคะ เมื่อกี้นี้เราเซฟไว้ใน Data D นะคะ มันจะเป็นลักษณะตัว ดับ อา ตัวนี้นะคะ โควิด สามหนึ่ง นี่เจอแล้ว เวลาเราต้องการเปิดเราก็มาดับเบิลคลิกตรงนี้เลยก็ได้นะคะ มันก็จะมานะคะ เรียบร้อยแล้ว